กุ้งสดๆเลยยังไม่ทันได้ออกมาเลยโอ้ยหอยนางรมเป็นๆเลยอะ เนื้อเน้นๆ สดแล้วก็ ดึงแล้วก็แซ่บแล้วก็แบบ รสดีมาก ตอนนี้เรามากินอาหารแบบยั่วๆกันที่ร้าน มังกรซีฟู้ด วันนี้เราหิวมากเราอยากกินซีฟู้ดเขาบอกว่าที่เนี่ยโอ๊ยดูรีวิวว่าที่เนี่ยของกินแบบอลังการมากมาดูกันว่าจะคุ้มกับราคาที่เรากินหรือเปล่า มาดูแล้วข้างในของเยอะมาก กระเผาด้วย มีพวกหมูแบบ มีแบบให้ปิ้งย่างเกาหลีด้วยนะจ๊ะส้มตำมีกุ้ง กุ้งสดๆเลยยังไม่ทันได้ออกมาเลยแกต้องเจอฉัน มีปูด้วย โอ้ยหอยนางรมเป็นๆเลยอ่ะ อุ้ยดู น่ากินมาก เยอะแยะมากมายดู เราจะกินปูย่างกุ้งย่างกุ้งกินปูดูสิ ตัวใหญ่ๆจุกๆทั้งนั้นเลย ต้องกินกับ ผัก จิ้มน้ำจิ้ม อืม กุ้งสดๆนอกๆจ้า ฉันจะกินกันให้หมดเลย โอ้โห กินหัวก่อนซีฟู้ด นี่จ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเป็นเขียวกับแดงผสมกันจะอร่อยมาก มาดูดิมาดูดิ อืม อ๋อ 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 ร้อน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  โอ้ยเนื้อเน้นๆ จำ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  อือหือ สดแล้วก็ ดึงแล้วก็แซ่บแล้วก็แบบ รสดีมาก เป็นเนื้อออกมาอย่างนี้เลย I love it. I love it. I love it.